สวัสดีครับวันนี้จะพาท่านเดินทางจากถนนต่างระดับบางแค มุ่งสู่ต่างระดับบางขุนเทียนและวิ่งตรงไปทาง วงแหวนต่างระดับ อุตสาหกรรมนะครับและไปจบที่ ต่างระดับ วัดสลุด ที่เมกะบางนานะครับ ติดตามชมในช่อง WutChaiRealLife ได้นะครับ บนถนนกาญจนาภิเษกนี้นะครับในอนาคตเขาก็จะทำเป็น ทางด่วนนะครับ คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า จากต่างระดับบางขุนเทียนมุ่งตรงไปที่ต่างระดับ บางบัวทองและต่อเนื่องไปถึง ต่างระดับ บางปะอินเพื่อไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับ โดยโครงการจะสร้างถนนยกระดับนะครับยาวไปเลยนะครับเป็นหกช่องจราจร ทิศทางไปกลับอย่างละสามช่องจราจรนะครับ ถ้าชิดซ้ายออกซ้ายจุดนี้ก็จะไปบางบอนจอมทองถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปทางบางขุนเทียนดาวคะนองหรือตรงไปพระประแดงนะครับ การจราจรในวันนี้นะครับ รถวิ่งสบายรถไม่หนาแน่นไม่ติดมากนะครับวิ่งไปได้เรื่อยๆเลยนะครับบนถนนกาญจนาภิเษก วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ เริ่ม สร้างตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และก็เสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางวงแหวนด้านตะวันตกนะครับ ถนนวงแหวนเส้นนี้ก็จะเชื่อมปริมณฑล อย่างอนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ และไปบรรจบกันที่พระนครศรีอยุธยานะครับรวมระยะทางทั้งหมดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับชิดซ้ายก็จะไปทางบางขุนเทียนดาวคะนองนะครับตรงไปก็จะไป ทางพระประแดงบางนานะครับ ชมกันต่อนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรา เข้าไปสู่ใกล้ๆกับ ต่างระดับ บางขุนเทียนนะครับตอนนี้เราจะเห็น แลมโค้งๆที่มาจาก มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับ ตัวแลมตัวนี้ก็จะโค้งขวานะครับไปเชื่อมทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า ที่ไปทาง สะพานกาญจนาภิเษกตรงวงแหวนด้านตะวันออกนะครับ ส่วนในอนาคตข้างหน้าไม่กี่ปีนะฮะอาจจะเป็นประมาณ สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ย จุดต่างระดับบางขุนเทียนนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่มีความซับซ้อนในการยกระดับ บนทางด่วนและทางราบนะครับเชื่อมต่อกัน โดยไร้รอยต่อนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึงด่านบางขุนเทียนนะครับเพื่อรับบัตรในการ เก็บค่าผ่านทางนะครับไปจ่ายปลายทาง ที่ด่าน บางนานะครับ ตอนนี้เรากำลัง จะวิ่งขึ้น มอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า อยู่ด้านทาง วงแหวน ทิศใต้ของ กรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนแรมซ้ายขวานี้นะครับก็เป็นแรมที่ต่อเนื่องมาจากด้านซ้ายก็จะต่อเนื่องมาจากมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับส่วนด้านขวาก็เป็นแรมที่ ขึ้นมาจาก มอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า ขาออกนะครับในอนาคตก็จะไปเชื่อม กับ มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง วิ่งไปทาง สมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับส่วนด้านตรงไปก็จะเข้าไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า ในอนาคตที่มีการยกระดับนะครับ ตอนนี้เราวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า มุ่งไปทางทิศตะวันออกนะครับ ไปทาง สะพาน กาญจนาภิเษกนะครับ บนเส้นกาญจนาภิเษกนี้เป็นเส้นสายสำคัญในการขับเคลื่อน ทางเศรษฐกิจของ ประเทศไทย ในปริมณฑลและกรุงเทพมหานครนี้นะครับ เพราะว่า เขตปริมณฑลต่างๆรอบเมือง หลวงแห่งนี้ จะขับเคลื่อนด้วย โรงงานต่างๆโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อการส่งออกไปต่างประเทศเส้นนี้ก็จะวิ่งเชื่อมไปทางท่าเรือหรือไปสู่ ทาง อุตสาหกรรมด้าน อี อี ซี ภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชิดซ้ายก็จะไปทางสุขสวัสดิ์หรือไปพระประแดงนะครับ ตรงไปก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ เห็นไหมคะเห็นเสากระโดง ข้างหน้านะครับก็จะเป็นสะพาน กาญจนาภิเษกนะครับ บนถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนไร้รอยต่อนะครับเราในการเชื่อมไปสะพานภูมิพล สองและภูมิพล หนึ่งนะครับที่จะไปลงทาง ถนนพระรามสามนะครับ ข้างหน้านี้ก็คือ สะพานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ ดูอลังการนะครับ เป็นสะพานหกช่องจราจรนะครับ ไปกลับ อย่างละสามช่องจราจรนะครับ ความสูงจากระดับน้ำขึ้นมาที่สะพานก็จะสูงอยู่ประมาณ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบเอ็ด เมตรนี่แหละครับ สะพานแห่งนี้ก็จะ วิ่งข้าม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในช่วง วงแหวน อุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีสะพานหลักๆอยู่สามสะพาน คือสะพานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ วิ่งอยู่บนถนน มอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้า นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสองนะครับ ถ้าวิ่งชิดซ้ายลงไปก็จะไปถนนปู่เจ้าสมิงพราย หรือลงไปทางถนนพระรามสามนะครับ และถ้าวิ่งตรงไปก็จะไปทางถนนสุขุมวิทนะครับ ทลหมายเลขสามนะครับ แล้วก็ตรงไปก็จะไปทางถนนบางนานะครับ วิ่งจากจุดนี้นะครับ อีกหนึ่งกิโล ลงไปทางถนนสุขุมวิทนะครับ ชิดซ้ายลงจากมอเตอร์เวย์ก็จะไปทางสุขุมวิทนะครับ ตรงไปก็จะไปถนนศรีนครินทร์บางนานะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งฮะ ด้านขวาก็จะเป็น ช้างสามเสียน ช้างเอราวัณนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ช้างเอราวัณอยู่ติดถนน สุขุมวิทเลยนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็น รางยกระดับ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ วิ่งไป จากสยามไปทาง วิ่งไปสุดที่สถานีสุดท้ายของการเคหะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตอนนี้เราวิ่ง ใกล้จะถึง ต่างระดับวัดสลุดนะครับ เป็นต่างระดับที่มีความสำคัญและมีถนนยกระดับซับซ้อนมากที่สุดในปริมณฑลในขณะนี้นะครับ ถ้าออกซ้ายก็จะไปทาง บางนา นะครับ ถ้าวิ่งตรงไปก็จะ ไปบางนาชลบุรีนะครับแล้วก็ตรง ตรงไปเลยก็จะไปทาง บางปะอินนะครับส่วนด้านซ้ายมือที่เป็นตึกก็จะเป็นห้างอเมริกาบางนานะครับ ตอนนี้เราพาท่านมาถึงท้ายคลิปนะครับ ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยสวัสดีครับ